มูดสวิงก่อนเป็นประจำเดือน อยากกินนั่นกินนี่เยอะไปหมด พอกินเยอะก็ตัวบวมอีก ใครเป็นบ้างคะ PMS หรืออาการมู้ดสวิงก่อนเป็นประจำเดือนเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศหญิงและสารเคมีในสมอง ส่งผลโดยตรงต่ออารมณ์ความรู้สึกและร่างกาย แล้วเราจะแก้ไขอาการนี้ยังไงได้บ้าง การทานอาหารที่ช่วยเพิ่มระดับเซโรโทนินในสมองทำให้รู้สึกอารมณ์ดีผ่อนคลาย และช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย และช่วยบรรเทาอารมณ์แปรปรวนได้อีกด้วย แล้วเราจะต้องทานอาหารประเภทไหนบ้าง อาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่นข้าว ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต หรือขนมปังโฮลเกรน อาหารที่มีโปรตีนสูง เช่น อกไก่ ไข่ ปลา อาหารที่มีไขมันดีสูง เช่นอะโวคาโด เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวันและถั่วเปลือกแข็ง ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เช่น กล้วย แอปเปิล ส้ม ช่วยลดความเครียดและเพิ่มพลังงาน ดาร์กช็อกโกแลต ช่วยเพิ่มระดับเซโรโทนินในสมอง แต่ต้องระวังเรื่องน้ำตาลด้วยนะคะ แล้วข้อสุดท้ายโยเกิร์ตค่ะ ในโยเกิร์ตมีโปรไบโอติกจำนวนมาก ช่วยปรับสมดุลในลำไส้ แล้วก็ช่วยลดความเครียดได้ด้วยค่ะ การทานอาหารที่มีประโยชน์ควบคู่ไปกับการออกกำลังกาย จะช่วยให้เราสุขภาพดีขึ้น จะช่วยให้เราจัดการความเครียดและบรรเทาอารมณ์แปรปรวนได้เป็นอย่างดี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย